สวัสดีครับผม REDS LAZADA วันนี้ก็ จะเอามอไซค์ไปตั้งโซ่นะทุกคน โอเค ก็จะไป ร้านที่ ตาคี ชื่อร้านอะไรวะ สอรุณนะ เห็นรับทำบิ๊กไบค์ เอาไปล้างโซ่ไม่ตั้งโซ่ เอาไปล้างโซ่ทุกคน เพราะว่า ให้เขาเช็คอันนี้ให้ด้วย เออข้างหลังอะ เขาเรียกว่าข้างหลังมันไม่ใช่ข้างหลังอะไรนะโอ้ ไม่ทำ YouTube นานนะทุกคนนะลืมลืมมาก เบรกหลังเบรกหลัง เหมือนผ้าเบรกมันหมดก็เอาไปเขาเช็คดูแล้วก็โซ่มันก็ดังแก๊ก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  คือผมเออเขาเรียกว่าอะไรอะ คือผมได้ทำ ทำคลิปนะ ทำคลิปเกี่ยวกับนี่ขับรถเนี่ยแหละ มันชื่อว่าไอ้พุกลุกเป็น ซี บี ของ Honda นะครับผมเป็นรถอ่าทรงไอ้นี่ อ่าเป็นรถ custom racing นะครับแล้วก็คือแบบโอ้โหทำมาแบบว่า ไม่ขอพูดราคาแต่ว่าแบบ หมดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมามันคือมันมารอบหนึ่งนะแต่ว่าอะไรแต่งมันตอนนี้มันมารอบนั้นก็คือทำคลิปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร ไอ้นี่อ่าอะไรนะ อยู่ดีกล้องมันแบตหมดแล้วนะผมลืมดูนะกล้องมันแบตหมด กล้องมันแบตหมดแล้วกล้องมันแบตหมดไม่เท่าไหร่นะ ไอ้นี่ด้วยคลิปหายหมดเลยผมขับไปไกลมากวันนั้นนะ คือการแบบได้คลิปสวยแบบโอ้โห แต่ว่ากล้องมันแบตหมดก็ไม่เป็นไรแล้วก็อัดใหม่ได้รอรถมาเพราะรถมันไปใส่ของแต่งเพิ่มครับใส่โช้คใส่ปั๊มเพิ่ม วันนี้รู้สึกว่า ตาคลีบ้านเราน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไร น่าจะมี งานนะ ที่เขาเรียกกันว่าถนนคนเดิน วันนี้ผมก็เพิ่งไปทำแบบขี่มานะที่สอรุณไดวิ่งเดี๋ยวขึ้นให้เผื่อใครสนใจก็ไปทำกันได้มอไซค์รถยนต์ขับไม่เป็นขับเป็นก็ไปทำกันได้ สบายสบายชิวๆเลย แล้วก็โอ้โหวันนี้ต้องพาตลาดนะเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับพาดูไว้ที่ถนนคนเดิน อ่ามีหมดอะมอไซค์รถยนต์รถใหญ่รถไถมีหมดทุกรถอะ อยู่ที่คุณจะทำรถไหน เราหลบไปทางจิ๋วดีกว่า ทางเล็กนะครับผมหลบไปทางเล็กๆเพราะว่าทางนั้นเขาไม่ให้ผ่านนะ ไอ้นั่นมันไอ้นี่มีแบบพวกคนเขาขายของต้องเห็นใจเขาเนาะ ถ้าขับมาบนนี้รถก็จะน้อยหน่อย แต่แดดก็โอเคใช้ได้เลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ก็มีพี่ว่า อ่า อะไรสักอย่างหนึ่งที่แต่งตัวคล้ายตำรวจให้ อำนวยความสะดวก นี่เราก็ขับชิวๆกันก่อน แต่วันนี้ผมไปไม่ได้ทำแบบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบขี่มอเตอร์ไซค์มีหลายปีแล้ว นี้ไปทำแบบขี่รถยนต์มา ทำโอ้โห แบบว่าเขาเรียกอะไรจะทำนานนานเพิ่งได้เวลาว่างก็ทำเสร็จแล้วรอถ่ายรูปวันจันทร์นี้ ก็ได้แบบขี่มา เออแล้วก็วันนี้ที่สอรุณได้วิ่งนะดูหน้าเพจเขาเลยนะเขามีนี้มาไปตรงพอดีเลยเขาอบรมพวกบิ๊กไบค์นะ พวก อาร์ วัน เอ็ม อาร์ วัน นู่นนี่นั่นมาหลายคัน น่าจะสิบได้มั้งสแลชกันบูมบ้ามบูมบ้ามอะไรอบรมบิ๊กไบค์ ก็ตอนแรกก็ว่าจะไปอยู่นะ แต่ว่าเราติดที่นี่ไง สอบแบบขี่เนาะ ก็เลยอดไปรอเดี๋ยวเขาจัดอีกรอบหน้ารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดของเอ่อ X-Max มั้งครับ เท่าที่ทราบมานะ เดี๋ยวพ้นเส้นนี้ไปก่อน ค่อยจัด อ้าวที่ลืมบอกว่านี้ดูคตินะ ทุกคนจะงงไอ้นี่มันขับรถอะไรของมันวะ ต้นคลิปก็น่าจะเห็นนะว่าคร่าวๆว่าน่าจะเป็นดูคติเดี๋ยวไปทำคลิปแยกรีวิวคลิปแยกไม่ห่วง มีรถกี่คันเรารีวิวหมดครับ คือบอกเลยคันนี้แบบ แบบว่าแรงม้าไม่ได้เยอะมากแต่แรงท้องนี่สุดจัดจะบิดเป็นมาคือ Ducati ตัวนี้ผมบอกเลยว่าน่าเล่นน่าเล่นสุดๆแล้วอะ โอ้ยเมื่อกี้เจอคุณพี่ตำรวจนะ ไปทุกคน ข้ามถนนไม่ดูห่าอะไรกันเลยเว้ยคนเรา หรือจะข้ามก็ข้าม ผมไม่อยากขับเร็วมากทุกคนนะ รถมันเยอะมันอันตราย ไฟเลี้ยวไม่เปิดเลยเหี้ย อือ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  อ่า ผมเข้าที่กาว เออแล้วร้านร้านอยู่มา <laughs> เกือบเลี้ยวผิดแล้ว ปิดยังเฮ้ยไม่ปิดไม่ปิด ถึงแล้วทุกคน โอ้ย โอเค ไปครับ โอเคทุกคน เออเหรอ เหมือนคนจอดให้มันร้อนปั๊บเครื่องมัน โอเคครับ โอเคก็เสร็จแล้วผมต้องขอโทษด้วยครับทุกคนมุมกล้องที่มันเออเนี่ย เขาเรียกมุมกล้องอะไรอะ นู่นไงที่เขาไปพวกยามาฮ่ากันมาเมื่อกี้ ผมก็ไปมาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปขับไปดูนะ อืมเขาก็ทำแบบขี่ ต้องขอโทษมุมกล้องตอนแรกด้วยตอนตอนขาขับมาเพราะมันนี่นี่ เขาเรียกว่าอะไร อ่าผมยัง ไม่โอเคพวกมันเป็นมุมกล้อง X Max ไงอืม ยังลืมปรับเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องเปลี่ยนโซ่ ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโซ่เดี๋ยวต้อง เปลี่ยนผ้าเบรกอีก X Max ก็ต้องเปลี่ยนยางอีกแล้วก็เข้ารอบ ห้าพัน อีก X Max โอ้ย มีรถหลายคันกันไงครับ คันนี้ลูกรักผมเลยนะ ไม่ไม่ไม่ลูกรักผมไม่ใช่คันนี้ ลูกรักผมต้องปุกลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อันนี้เดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อนแล้วก็รอปุกลุกมารีวิวปุกลุกทุกคนต้องเห็นทุกคนจะชอบมันน่ารักมาก ไม่งั้นผมไม่ตั้งชื่อว่าปุกลุกหรอก ขับระวังระวังรถใหญ่เยอะ แม่งขับข้างๆมันแม่งดูดเข้าล้อรถเนี่ยอันตรายเลยรถใหญ่ เดี๋ยวต้องผ่านถนนคนเดิน รถไม่ดูเลย ใครโทรมาไม่รู้ผมก็รับไม่ทันเลย และอันนี้ที่ทุกคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมมัน รอบมันดูช้าจังเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนผมไม่ได้เปิดโหมดสปอร์ตนะอันนี้คือโหมดต่ำสุดเลยนะ แล้วทุกคนดูดิโหมดต่ำสุดแม่งยังแบบฟาดรอบแบบมาขนาดเนี้ย แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตทุกคนคิดเอาว่ามันแม่งจะแบบขนาดไหนอะอืมไม่ต้องพูดถึงเลยมัน มันแน่อยู่แล้วอะ บอกเลยดูคติรุ่นนี้คือกระชากแบบ สุดๆแต่ทุกคน มอนตรงมอนเตอร์นี่นะโหเลิกพูดเลยไม่ไม่อย่างนี้อะ แป๊บนึงนะทุกคนนะ คุยโทรศัพท์แป๊บ
ว่า ก็เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยเสร็จแล้วก็ออกมาสวนกระดาแล้วใครขับรีโวไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับกูก่อน แล้วใครขับรีโวไปอะไร
โอเคทุกคน ที่พ่อโทรมานะ โอ้ยดับอีกแล้ว เออคน ผมก็แบบ ร้อนก็ร้อนอยากกลับบ้านก็อยากกลับแล้วโอ้โห ไปต่อ ขับรถกลับบ้านแล้วเพราะว่า ตอนเย็นก็มาเตะบอลเนี่ย ปกติแม่งมีข้อเสียทุกคนนะ ร้อนชีพเป่งเลย เห็นว่าทุกคนนะ นั่นคือตลาดนัดถนนคนเดินนะดูไว้ แต่ว่าเขาไม่ให้เราผ่านแล้วเราต้องเลี้ยวขึ้นเนี่ย ขับรถมีคลัตช์มันต้องขับที่แบบ ไม่ใช่ที่อย่างเงี้ยคือผมก็จะกลับทางวังคางนะ ไอ้เส้นที่มันไม่ค่อยมีรถก็ลืมคิดอะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าพาทุกคนมา มาดูไอ้นี่ มาดูอะไรถนนคนเดินผ่านๆเขาไม่ให้เข้าไปนะเพราะเรามาก็ เย็นแล้ว เรามาทางจิ๋วๆเนี่ย คือถ้าแบบขับทางไกลรถคลัตช์มันก็ไม่ได้เหนื่อยนะแล้วก็รถคันนี้มันขับสบายด้วยไง เร็วแรงขับสบายแล้วก็ทรงสปอร์ตอ่ะ อืม แต่ว่าแบบ นะรถมีคลัตช์นะถ้าขับอย่างเงี้ยมันก็ต้องรถขึ้นเกียร์ลงเกียร์ขึ้นเกียร์อยู่อย่างเงี้ย มันก็ร้อนร้อนมาก ร้อนถามหมูทุกคน โอ้กลับบ้านเราดีกว่า โอเคทุกคนคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมแค่รถไปทำมาแบบมาคุยกันแล้วก็รอดูคลิปหน้ารีวิวคันนี้ คันนี้ของแต่งก็เต็มอยู่แล้วก็รอดู อ่ารีวิวปุ๊กลุกด้วยเดี๋ยวอีกไม่น่าไม่น่าเกินอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวปุ๊กลุกก็น่าจะมาครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ อ่าขอลาไปก่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The REDS LAZADA ด้วยนะครับทุกคนแล้วทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย โอเคครับก็ขอให้ ช่องเราถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆนะครับเพราะตอนนี้ก็แบบว่า คนดูก็หลักหมื่นนะครับคนดูหลักหมื่นซับหลักร้อยครับอยากให้คนดูแบบว่า แบบอยากให้คนซับหลักหมื่นมากครับโอ้โห ไม่ไม่ไม่ได้อยากได้เงินจาก YouTube นะครับแต่แบบอยากดังนะครับโอเคผมไปก่อนโอเคทุกคนสวัสดีครับ